เอหิภิกขุ ปัญจวัคคีย์บวชเป็นภิกษุ พระอัญญาโกณฑัญญะเถระผู้มีอายุ เห็นซึ่งพระโลกุตตรธรรมแล้ว และล่วงเสียซึ่งวิจิกิจฉา คือปราศจากสงสัยในพระพุทธศาสนา จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้ทรงพระภาคเจ้า ข้าพระองค์นี้ขอจงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักพระสัพพัญญู พระพุทธเจ้ามีพุทธฎีกาตรัสว่า เอหิภิกขุ ท่านจงมาเป็นภิกษุ ประพฤติซึ่งศาสนา มรรคพรหมจรรย์ในพระธรรมวินัย อันตถาคตกล่าวไว้เป็นอันดี เพื่อจะกระทำซึ่งที่สุดแห่งทุกข์ โดยอาการอันชอบ มีพุทธฎีกาตรัสเท่านั้น ก็อุปสมบท พระอัญญาโกณฑัญญะเถระ พระตถาคตเจ้าโปรดประทานอุปสมบทแก่ผู้เป็นเจ้าทั้งสี่ว่า เอถะภิกขโพ เป็นอาทิ เป็นภิกษุภาวะทั้งสิ้นแล้ว ทรงตรัสบอกซึ่งสภาวะลักษณะแห่งกรรมฐานว่า ธรรมดาบุคคลผู้ใด พิจารณาเห็นสังขารธรรมเป็นอนิจจัง บุคคลผู้นั้นก็อาจเห็นซึ่งทุกขลักษณะในภพคือ ราคะโทสะโมหะ ให้เสื่อมสูญจากสันดาน พุทธฎีกาตรัสว่า สัพเพสังขาราอนิจจา เป็นอาทิ สังขาราสังขารธรรมทั้งปวง ล้วนมิได้เที่ยง และสังขารธรรมทั้งปวงเป็นทุกข์ และสังขารธรรมทั้งปวงมิได้เป็นของตน คือไม่ประพฤติด้วยอำนาจแห่งตน พุทธฎีกาโปรดประทานพุทโธวาท แก่พระสาวกทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ ให้ตั้งอยู่ในปรมัตถธรรม และบอกพระวิปัสสนากรรมฐาน ให้พิจารณาพระไตรลักษณะ สมเด็จพระศาสดาเจ้า พระวัสสาอยู่ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน